สวัสดีครับผมอ้วนคนทำกินนะครับ หลังจากเราห่างเหินไปนาน สถานโควิดระบาดไปทั่วนะการทำคลิปก็หยุดชะงักไปสักพักใหญ่ วันนี้ไม่มีอะไรจะกินแล้วครับเลยมาหากินริมฝั่ง ที่บ้านนะครับที่บางปิดบน นี่พี่ชายกำลังพายเรือมารับนะครับ เรามาลุ้นกันนะว่าวันนี้ จะมีตัวให้พี่น้องได้รับชมหรือเปล่า
ฮูฮาเจียง ฮูน้อยอย่าเถอะ มาคิดยังไงกับการเลื่อน เลอะเกลี้ยง
ต่อมามันเผื่อเลอะเลนไง
มานะครับเรือก็มาถึงละ ไปวางมาลอยแรกนะครับก็ได้ปลาประมาณประมาณนี้ปลากระบอก ถือว่าตัวสวยอยู่
ทำอยู่ตอนมันติด อืมแต่มาตั้ง เออจะพาอะไรอ่ะมันหนังพาแล้วก็เดินเดี่ยวมาเลย ตอนเดียวเดี่ยวอะไรจะทำจริง
เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับ เดี๋ยวลงไปถึงนู่นก่อน
อืมใช่ป่ะ
ว่าจะมีตัวเพิ่มอีกไหม เอานะครับได้เลิกได้ยามงามดีละ หลังจาก โควิดเล่นพิษมาสักนานเลย นี่ก็ลงเรือกันแล้วนะครับ มีไม้พายอันเดียวพี่ชายเป็นคนพายอย่างเดียว เรามาดูกันว่า วิถีพื้นบ้านล้อมปลากระบอกริมฝั่งหากินแบบ ริมฝั่งแบบเนี้ยจะได้ตัวกันไหม ทะเลบ้านเรายังอุดมสมบูรณ์อยู่ไหมเรามาดูกันนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ฝนมาเขียวมืดเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ เราไปดูตอนวางอวนกันเลย เพื่อไม่ให้คลิปเรายาวเกินไป นะครับตอนนี้ก็ได้ปล่อยปล่อยอวนละพี่ชายพายอวนปล่อยละ ก็อาจจะถ่ายใกล้หน่อยนะครับเพราะเรือมันลำเล็ก เล็กถึงเล็กมากนั่งสองคนนี่แทบจมน้ำปิ่มๆเลย ถ้ามีคลื่นก็ไม่เหลือเนาะ ตอนนี้เราก็ได้ปล่อยปล่อยอวนกันละ ทีนี้เราก็มาลุ้นกันนะฮะว่าจะ มีตัว มีตัวกันไหม นั่งกันนี่ขาเท้ากับถึงกันนะครับ นี่นะฮะนู่น <laughs> เรือลำเล็กไปเยอะเลย นู่นนะครับทุ่นเรา ตึ๊บพี่น้องเห็นหรือเปล่า โอ้ย บรรยากาศนะครับติดทะเล อยู่บ้านนอก หลุดแหลมนี้ไปก็เป็นเกาะช้างนะครับ แต่ก็ไปใกล้ต้องใช้เรือใหญ่ไปนะครับถึงจะถึง ตรงนี้เราปล่อยเป็นวงกลมแล้วเดี๋ยวเราพายตีน้ำอ่ะ ก็อาจจะดูคนตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันถ่ายใกล้มากเลย มันขยับไม่ได้เรือมันจะจมน้ำ เราก็มาลุ้นกันนะครับพี่น้องว่าจะมีตัวไหม กับการล้อมอวนครั้งนี้นะครับ ที่แรกว่าจะ ลงไปล้อมอวนเดินล้อมนะครับพี่ชายบอกไม่ต้องนะครับเหนื่อยพายเอาดีกว่าสบายกว่าเยอะ ดูครับว่าจะมีตัวเปล่า ครับวันเราเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ จะสุดละ เพราะอ้วนก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ส่วน พี่ชาย ระหว่างคอยผมลงมานะครับก็ได้วางไปแล้ว ได้ล้อมไปแล้วหนึ่งวงนะครับก็ได้ปลาประมาณที่ ก็ได้พอสมควรนะฮะเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ให้ดูนะครับ ส่วนเห็นบ้านอยู่นู่นก็คือหมู่บ้านสำโรงนะครับ ให้พี่น้องดูบรรยากาศด้วยเผื่อคิดถึง บ้านนอกแบบทะเลทะเลแบบนี้นะครับ ก็ที่ฝนตกแล้วนี่หว่า โน่นนะขาวเลย เอานะครับจะสุดละ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป หลังจากพี่โคนะครับที่โควิดทำพิษมาซะนานเลยออกทำคลิปไม่ได้เลยนะครับ พอไปไหนก็ โควิด ล้วนๆนะครับ ก็ต้อง ทำงาน ถึงเวลาเสร็จก็กลับบ้านอย่างเดียวนะครับออกทำคลิปไม่ได้เลย โอเคครับนี่ก็ได้ล้อมหมดแล้วนะครับอวนหมดแล้ว เราต้องหลักชนกันปะ ไม่ต้องนะ แล้วมันไม่วิ่งออกไปนู่นนะ นะ โอเคนะครับ <laughs> น้ำเข้าเรือเลย
มานปัด
เออ ตีปลานะครับตีน้ำไล่ปลาให้มันจะติดอวน ตีแล้วนะครับ พายเลย ตอนนี้ก็ขออนุญาตอุ้ย ขออนุญาตพักพักแป๊บเนาะเดี๋ยวตีปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนกู้กันเลยไม่งั้นน้ำมันเข้า โทรศัพท์เรา นะครับระหว่างที่เราพายเรือตีน้ำกันแล้วเพื่อไล่ปลาให้มันตกกระจาย เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวไหม <laughs> ที่ออสตัวเบลเลอร์เลยมันอยู่ไกล <laughs> มาลุ้นนะครับวงนี้เราจะได้สักตัวไหม ระหว่างที่ตีน้ำนะครับแลไม่ค่อยจะมีปื๊ดป๊าดเลยไม่ค่อยจะดินเลย
มีตีแปด
มีแต่ปลาแป้น ปลาแป้นไม่เอาอะตัวเล็กปล่อยไปเถอะ ฝนก็มาแล้วนะครับนนครับ <laughs> มืดตึ๊บเลยพี่น้องเห็นหรือเปล่า คลิปนี้ก็ค่อนข้างจะถ่ายทำยากนะครับเพราะว่า <laughs> อุปกรณ์ไม่พร้อม
คือผมเล่น
ปลากระบอกอะ
อืม
มาแล้วนะครับหนึ่งตัว แต่ตัวไม่โตนะครับตอนนี้ก็โอเคละกับข้าวช่วงนี้อดจะตายละไม่มีอะไรจะกินละ <laughs> หลังปีโคมาขนาดนี้ โอ้ยไหนตัวตัวสวยโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ แจ๋วโอ้ยเออต้องอย่างนี้อย่างนี้สิ เอาแล้วนะครับเริ่มโชว์ผลงานแล้ว
อืม
สวยเลย มาลุ้นกันต่อครับ วันเรายังอยู่อีกยาวอยู่ มันมาติดริมริมฝั่งเนาะ
อืม
ปลากระปี หนึ่งตัวเอาไว้เอาไว้ ปลากระปีทอดกรอบอร่อยตัวเล็กๆนั่นครับปลาอะไรครับนั่น
เฉลียบ
อ๋อปลาเสลียบปลาเสลียบก็ที่เขาไปทำเป็นปลาเค็มนะครับตัวเหมือนปลาสละเนาะ
อืม
มันตัวเล็กอ่ะกินได้ปะ
ได้
ได้เหรอ มีเนื้อเปล่ามันอะไรบ้างกัน
นี่ เดี๋ยวก็ไปทำปลาเค็มขายตามร้านนะ
อ๋องั้นเอาได้ก็เอาเอาไม่ได้ก็ ปล่อยไป <laughs>
ล้างมันถิ่มใช่ไหม
อืม มันต้องมีครีมมาอันนึง ไว้ เผื่อติดปลาดงปลาดุกปลากงปลากดแล้วครีมหักแย่งมัน แต่ว่ามันตาเล็กนะมันติดยากนะ
อืม
มาครับลุ้นกันยาวๆ โอ้ยปวดท้อง สงสัยจะแพ้หอย หอยนี่แน่เหรอ หอยอะไร หอยเชอรี่ อยากกินไงไม่รู้เลยซื้อถ้าสองโลก็แถมให้อีกโลเป็นสามโล สามโลเลยเอามาผ่าหัวเอาตามันออกเสร็จแล้วก็ลองผัดเผา เจ็บท้องไม่หายเลยเนี่ย
ไม่เบาเลย
เอ้าทำไมเงียบอ่ะ <laughs> ก็ยังดีนะก็ยังได้ยังได้มันถือว่าได้บางแล้วก็โอเค ยังได้ไม่ก็ได้กับข้าวบางไงอ่ะวันนี้ มันติดริมๆไง นู่นน่ะขาวๆอะไรไม่รู้ปลาอะไรนุ่ม
เสียบ
ๆเฉลี่ยไปแล้ววะ อีกหนึ่งตัวนะครับแต่ปลาเฉลียบ
อยากให้มันติดเลย
ติดแล้วปลดยากอะ
ตำมือ
อ๋อจับมือ
นี่ข้างหลังมัน
อ่าใช่เงี่ยงแหลมแป๊บเลย
นี่หนีเลยนะที่ซ้อนข้างหน้า
อืม ไปครับไปลุ้นกันลุ้นกันยาวเฮ้ยปลาอะไรเนี่ย
พี่
ปลาโคกอะ
พี่
อ๋อปลากระปี
อืม
เฮ้ยหล่นนะ
<laughs> ผีจมกันดี
โอ้มีถึงด้วย
ไหวปะ
<laughs> ตกน้ำไปแล้วนะครับปลาโคกเอ้ยปลากระปี ไก่จะหมดแล้วนะครับ <laughs> ปลากระบอกเรามากี่ตัวสองตัว สองตัวเองดีอ่ะ
อืมวาง
โอ้ยนี่อีกตัวปลาอะไร
บอก
โอ้ปลาบอกมาอีกตัวนะครับ เจ้า อย่างว่าเรือมันเพิ่งวิ่งไปทางกี้นะมันอาจจะฝูงมันอาจจะแตกออกไปข้างนอก ดูบรรยากาศนะครับ นี่นี่สวยสวยตัวขาวแล้วตัวใหญ่อยู่นะ
มอส
เบิดอะ
อืม นี่คือลูกปลาเลา
ปลาเราปลาเราอย่างนี้มันไม่โตไม่ใช่เหรอ
มีตัวปลาเลาทราย
ปลาเราทรายปลาเราแกบเนี่ย
โตเต็มที่ก็สองสองนิ้วสามนิ้วเต็มที่
อ่า โอเคหมดไปหนึ่งวงเนาะผลสรุปประกอบการเราก็ได้ปลากระบอกกี่ตัว
สาม
สามตัว โอเคอยู่สวยอยู่
อ๋อใช่ไหม
อ่า โอเคอยู่เกือบได้มื้อละเราล้อมกันอีกสักวงสองวงก็น่าจะได้เป็นมื้อ เพราะว่าถึงเช้าตอนนั้นก็ที่ร้อยก็มาวาง ไปแล้ววงนะก่อนหน้าที่คอยนะก็ได้อันนั้นวงนั้นได้เยอะอยู่ โอเคฮะเดี๋ยวเราตอนนี้เราเก็บอวนขึ้นมาหมดแล้วนะระวัง แล้วกู้กลับมา แล้วเดี๋ยวเราพายเรือหา หาเชือกปลากระบอกก่อนว่ามันมีวิ่งน้ำตรงไหนมั่งแล้วเดี๋ยวเราก็ล้อมอวนเราไปดูตรงนั้นกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะ
ปลาเราก็เลย รอบ
ระหว่างเราล้อมวงแรกไปแล้วเนาะเราพายเรือดูเชื้อปลากระบอกว่ามีมีไหม มีพายมาถึงสำโรงแล้วเนาะ จะถึงสำโรงแล้ว มันมีนะแต่มันมีน้อยเนาะ เลยยังไม่ได้ล้อมกัน
แล้วมันไม่คุ้ม
ล้อมมันไม่คุ้ม อันนู้นก็มีคนล้อมปลากระบอกอยู่เนาะ สองคนหากินเหมือนกัน หากินริมฝั่ง งั้นตอนนี้ก็ให้พี่น้องดูบรรยากาศไปก่อนแล้วกัน อืม ที่สำคัญนะครับ เทวดามาโปรดมืดตึบเลยเนาะ
มาแล้ว เรียกถึงแน่
<laughs> เหมือนวันนี้เราต้องเปียกกันนะ <laughs> กล่าวไม่ลงเรือแล้วน่าจะเปียกอยู่ ที่เห็นเกาะนู่นนะครับเป็นเกาะจิกนะครับจิกนอกจิกใน ได้ป่ะครับ
อะไรเลยเดินเดินเจอนี่ไง
อืม
ปล่อยเคยเดินเนี่ยโอ้โหไหวเดินจะโอ้โห
ก่อนเคยลงมากับเฮียตี้อ่ะ นี่เป็นลมเลยอ่ะ
มีต้องมา
เฮียตี้ต้องต้องประคองขึ้นฝั่งอ่ะจะเป็นโอ้มันเป็นลมเดินไม่ไหวแล้วอ่ะ
ต้องขี่จากลงข้างหลังแล้วมาลงตรงคลองเนี่ย
<coughs> ก่อนเฮียตี้พาไปลงตรงนู้นไงตรงสำโรงตรงนั้นบ้านหลังนู้นอ่ะ
อ๋อ
แล้วเดินมาแล้วยันหมากอ่ะ โอ้โหหมากยันแล้วมาเจอคลื่นอ่ะโอ้เป็นลมอ่ะนั่งนอนตรงนั้นเลย
เออ อะไรอยู่ปลาเลย
ได้ป่ะ
พอได้อยู่ ไอตอนไอตอนขาลงเนี่ยเขาไว้ขาขึ้น
นี่มามากันนานแล้วครับ มากันนานแล้ววะ
นานแล้วครับ
โอ้โห ตัวมันน้อยเนาะวันนี้เนาะ
ดูเรือมันวิ่งไหลก็เถอะ
เออ
เจ้าไอ้โตมันรอดตรงนี้
ส่วนมากได้เป็นปลาอะไรครับเนี่ยปลาบอกป่ะ
ก็จะบอก
อ๋อ
อ้นเล็กไม่ใช่อ้นใหญ่
<laughs> วันน่าจะเท่ากันเนี่ยปลาบอกเหมือนกันเนี่ย อ่า
ว่าสามเส้นเป็นแบบตัวสามเส้นไปมาเปลี่ยน
อ่าใช่มันไซส์นั่น มาแล้วนะครับเทวดา <laughs> มาพร้อมกันลม
ไปสัปดาห์
อันนี้เขาก็หากินเหมือนกับเรานะฮะ ยุคโควิดนี่ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องลงเนี่ยหากินริมฝั่ง อ่ามีติดแล้ว
หาทางบกเลสตรงเนี้ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย อ่าสวยงาม
ไปเถอะก็
<laughs> อย่าลืมไปดูใน YouTube นะ เออวันคนทำกินอ่ะพิมพ์เข้าไปอ่ะ
ครับ โอ้หลอดวันละเชียนะเนี่ย
<laughs> โอเคนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนมาแล้วเราละ ขออนุญาตเก็บกล้องก่อนแล้วเดี๋ยวเราล้อมยังไงเรา ถ่ายกันต่อ
ถามก็ไปซักค่ะ หนูเปิดน้ำ
นะครับตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้ว หลังจาก ฝนฟ้าคะนองนะครับมีคลื่นใหญ่เลยไม่ได้ วางกันต่อเลยกลับบ้านเลยนะฮะมาดูผลรวมผลสรุปเลย
ตามมาเยอะ
นี่นะครับที่เราวางกันกับพี่ชายเขาล้อมมาให้วงแรกก่อน แต่ประมาณแค่นี้นะครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านกันละ
ปลาแค่นี้ครับปลาซาน้ำแข็งมารอเต็มตู้เลย
นะครับพี่สะพ้ายไปซื้อน้ำแข็งมาแช่ไว้เต็มตู้เลยกะว่าได้เยอะ
เต็มตู้เลย
<laughs>
นึกว่าจะได้ปลาเยอะ
คลื่นลมไม่สงบนะครับอยู่ดีๆก็มีลมมีคลื่นเลยต้องถอนสมอกลับบ้าน
ว่าสงสัยเดี๋ยวคงได้ปลาเยอะมาดองไว้ได้เอียนว่าจะกลับเย็นว่าเลยไม่มีปลาวันนี้
ก็นี่ก็ได้เป็นมื้อใหญ่เลยนะครับ
แต่เป็นมือเลยนะ
หลายมื้อเลย โอเคนะครับผมอ้วนคนทำกินขอจบคลิปไว้ก่อนแค่นี้สวัสดีครับ
อ่า